สวัสดีครับ ผมข้าวโพดจาก The 55 รีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The 55 รีวิวครับ อันนี้ EP เท่าไหร่ละข้าวโพด
EP ที่ 34 ครับ
EP ที่ 34 วิเคราะห์ก่อนเกม
วิเคราะห์กันเกม
สุดสัปดาห์นี้ก็เป็นก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ครับผม ครับ
หลังจากแชมเปี้ยนลีกผ่านไปเนาะ
อือฮึ
นิวคาสเซิลก็แพ้ดอร์ทมุนด์ 0-1 แมนยูชนะโคเปนเฮเกน 1-0 พูดถึงสุดสัปดาห์นี้ครับนิวคาสเซิลเล่นคืนวันเสาร์
ครับผม อืม ครับผม
บุกไปเยือนวูฟแฮมป์ตันเวลา
แฮมป์ตัน
5 ทุ่มครึ่งเป็นไงบ้างข้าวโพด
ครับผม โอ้โฮที่ขาดจริงๆอะ
อืม
มาจากแชมเปี้ยนลีกเลยกระทบมาเลยก็จะเป็นอเล็กซานเดอร์
อ่า
อีซัค
อืม
ครับผม แล้วก็เป็นจาคอบเมอร์ฟี่
ก็เป็นอีซักกับเมอร์ฟี่เจ็บไปเนาะ
ครับ ครับ
ส่วนตัวอื่นไม่รู้ว่าจะกรอบหรือเปล่าบทกับดอร์ทมุนด์ซะขนาดนั้น
นั่นน่ะสิ ครับผม
แล้วไปช่วงนี้วูฟเหมือนกำลังกลับมา
อือฮึ
มั่นใจด้วยกลับมาเล่นดีด้วย
ครับ อือฮึ
โอเค
อืม
ความพร้อมอื่นๆมีอะไรอีกไหมครับนอกจาก2คนนี้เจ็บแล้วอีซักกับเมอร์ฟี่
ก็ ไม่มีแล้วนะครับ แต่อาจจะมีความกรอบกลับมา
อืม
ครับ เพราะเหมือนใส่เต็มที่จริงๆ
ใช่น่าจะมีความล้านะด้วยความที่บทกับดอร์ทมุนด์แล้วดอร์ทมุนด์มันสไตล์เกม
ครับ ครับ อือฮึ
pressing
ใช่
บวกกับในการโต้กลับค่อนข้างเร็ว
ใช่ครับ
วิ่งกัน
แล้วก็มีการเดินทางอีก
อืม
อะไรอย่างงี้อืม
อ่า โอเคครับคาดการณ์11คนแรกของนิวคาสเซิลครับไปเยือนวูฟ
ครับ 11 คนแรกเลย ขาดไม่ได้ครับ Nick Pope
นิกโป๊กช็อตที่แล้วเซฟไป2ลูกติดเลยนะ
ครับผม ใช่ ฮีโร่ครับ
ฮีโร่เลย
แล้วก็ทางขวาเป็นกีฬาทิปเปียครับ
ทริปเปีย
เซนเตอร์เป็นจามาล รัสเซล
อ่า
คู่กับฟาเบียนชาแน่นอน
อืม
ครับผม แล้วก็ทางซ้ายเป็นแดนเบิร์นครับ
ช่วงนี้จะมาลาเซลโหเล่นดีจริงๆนะ
เล่นดีครับอืม
เออเล่นเทพมากเลย
ดีจริงๆครับ
โอเคครับขึ้นมาแผงมิดฟิลด์ครับ
เป็นบรูโน่ กิมาไรส์ครับ
บรูโน่กิมาไลท์
อะฮะ แต
อืม่
ทางขวาก็ยังเป็นยอลองสตาฟครับ
เป็นลองสตาฟ
แต่เห็นโจวิลล็อกกลับมา
อืม
ผมน่าจะให้โจวิลล็อกครับ
ให้โจวิลล็อกก่อน
ครับผม
แล้วอีกหนึ่งคนอันนี้คือลองสตาฟคู่กับวิลล็อกหรือว่าวิลล็อกลงแทนลองสตาฟ
อ่า ลองสตาฟทางขวาแล้วก็วิลล็อกทางซ้าย
อ๋อวิลล็อกทางซ้าย โอเคหน้า
หน้าเป้าก็ต้องมีตัวเดียวครับตอนนี้เป็นคาร์ลัมวิลสันครับ
อ่า เหลือคาร์ลัมวิลสันเนาะ
ครับผม
ปีกขวา
แล้วก็ปีกขวาเป็นอาเมรอน
อเมลอน
ครับซ้ายกอร์ดอนเหมือนเดิม
ซ้ายกอร์ดอนเหมือนเดิม
ครับ
โอเคทายสกอร์เกมนี้หน่อย
ทายสกอร์เกมนี้
นิวคาสเซิลกับวูฟ
ชนะ 2-0 ครับ
บุกไปชนะ2-0
ครับผม
คิดว่าเกมนี้ใครน่าจะเป็นเขาว่าตัวแปรเนาะตัวแปรในการที่จะพลิกเกมให้กับนิวคาสเซิลในการบุกไปเยือนวูฟ
ตัวแปร น่าจะเป็นคาร์ลัมวิลสันครับ
คาร์ลัมวิลสันเนาะ
ครับผม
ในการจังหวะเข้าเรียกว่าพื้นที่สุดท้าย
ใช่
ในการทำประตูนัดที่แล้วกระสุนด้านไปหน่อยเจอดอร์ทมุนด์
ครับผม ครับ มันน่าจะเข้ากับกอร์ดอนได้ดีครับผมเขาเข้าขาเนื้อสองคนนี้
อืม อืม
ครับ
อัปเดตข่าวนิวคาสเซิลสั้นๆโตนาลี่เป็นไงบ้างไหนคุณอัปเดตโตนาลี่หน่อย
อืมเออ สรุปครับ
อืม
มี ข่าวมาว่า จะโดนแบน10 เดือนครับ
โห
เออ10 เดือนเลยครับ
ยาวเลย
ครับผม
เพราะว่าก็มีข่าวว่านิวคาสเซิลจะฟ้องเอซีมิลานด้วยนี่ที่ขายโตนาลี่มาให้กับนิวคาสเซิล
อืมขายมา ครับ
โดยที่ไม่บอกว่าโตนาลี่ติดพนัน
นั่นไง
มันเหมือนเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นโรคโรคหนึ่งเนาะเหมือนแบบเสพติดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแต่โตนาลี่นี่คือเสพติดการเล่นพนัน
อืม ครับ อืม
เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่า
ได้ครับ
ถ้าบทลงโทษออกมา10เดือนนิวคาสเซิลก็คงต้องหามิดฟิลด์คนใหม่เนาะ
จะเป็นยังไงเอ่ย ครับ
โอเคกลับมาฝั่งแมนยู
คุณบ้างครับ
โหศึกหนักมาก
โอ้โฮ
วันอาทิตย์ สี่ทุ่มครึ่งแมนยูแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์
ครับ เออ โอ้โฮ
แมนยูปะทะแมนซิตี้
ซิตี้ครับ
ต้องบอกฟอร์มแมนยูแบบนี้เหนื่อย
เหนื่อยครับอืม
บอกเลยกองเชียร์เหนื่อย
ครับ
แล้วซิตี้นี่นัดล่าสุดแชมเปี้ยนลีกก็เพิ่งบุกไปชนะรู้สึกจะ 3-1บุกไปชนะที่สวิสมา
ใช่ ครับ อา
น่าจะเป็นยังบอยมั้งทีมยังบอยเบิร์น
อ๋อครับผมอืม
นะครับ 3-1ต้องบอกว่าฮาลันด์เขากลับมาแล้ว
อา
ยิงติดติดติดกันอีกแล้วหลังจากที่ยิงไม่ได้มา3นัดนัดที่แล้วพรีเมียร์ลีกอาทิตย์ที่แล้วก็ยิงได้กลางสัปดาห์แชมเปี้ยนลีกก็ยิงได้
ว้าวๆ ครับ อือฮึ
คราวนี้ก็ต้องมารอดูว่าแมนยูจะประกบฮาแลนด์ยังไง
มี Foden อีกตัวนะ
มีโฟเดนอีกแต่ผมว่าอีกคนหนึ่งอ่ะที่น่ากลัวคือใครรู้ไหม
อา ครับ
เจเรมี่โดกู
โอ
ปี้กทีมชาติเบลเยียมอ่ะที่แมนซิตี้เพิ่งเซ็นเข้ามาโอ้โหลากกระจุยกระจายเลย
ครับ อา ว้าวครับ
เพราะฉะนั้นแบบอันเนี้ยโดกูนี่ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ แบ็คด้วยความที่เป็นดาโล่ด้วยอ่ะ
อืม
โดกูเขาเล่นทางซ้ายแล้วดาโล่เล่นทางขวาผมก็ไม่รู้ว่าดาโล่นี่จะไหวหรือเปล่าเพราะว่าการประกบตัวของดาโล่นี่ถือว่า
ครับ
ก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับแต่จากเกมแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมาก็เขาบอกว่าก็มีข่าวว่าฮอยลุนอาจจะเจ็บนิดหน่อย
อืม
แต่นัดนี้พรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์คาเซมิโร่จะกลับมาได้หลังจากที่ในศึกแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมาติดโทษแบน
ครับ โอ้เยี่ยม ครับ
อัมราบัตก็เลยต้องยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมคนเดียว
อือฮึ
นัดนี้คาดว่าคาเซมิโร่น่าจะกลับมาแล้ว
ครับผม
ก็คิดว่าถ้าเทนฮาก แต่แมนยูเล่นในบ้านอ่ะคิดว่าก็น่าจะบุกแลกแต่บุกแลกกับแมนซิตี้นี่ไม่รู้
อืม ครับ โอ้โฮ
จะเสี่ยงไหมหรือเปล่า
รับไปก่อนเนี่ยรับไปก่อน
แต่ยังโชคดีที่ซิตี้ไม่มีเควินเดอบรอย
อือฮึ
อย่างน้อยก็ไม่มีตัวเขาเรียก playmaker ในการจ่ายบอลเด็ดขาดจังหวะสุดท้ายนะไม่มี
ใช่ ครับ
killer pass
อาถูกต้อง
แมนยูก็อาจจะแบบพอไหวพอไหว
อืม
11 คนแรกเหมือนเดิมตอนนี้หลวงพี่โอนาน่ามาแล้ว
ครับ อา
เซฟจุดโทษได้จากนัดที่แล้ว
เริ่มเป็น <chuckles> หลวงพี่แล้ว
เริ่มเป็นหลวงพี่แล้ว
ครับ
ตอนนี้เริ่มเลื่อนขั้น
อืม
นัดนี้ก็หวังว่าโอนาน่าจะ รักษาฟอร์มจากแชมเปี้ยนลีกได้
ครับผม
ตรงไม่ตรงแล้ว
ตรงไม่ตุง
หลังจากก่อนหน้านี้ตรงเป็นตรงเนาะ
ครับ
โอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูแบ็คขวาก็แน่นอนดาโล
ครับ
เพราะเหลืออยู่คนเดียว
อา
แบ็คซ้ายก็น่าจะเป็นเลกูลอน
อา Reguilon ครับ
เลกูลอนกลับมาแล้วหลังจากนัดที่แล้วแชมเปี้ยนลีกกับโคเปนเฮเกนก็ลงมาเล่นเป็นตัวจริง
ครับผม อืม
ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออก เซนเตอร์ฮาฟแน่นอนช่วงนี้แม็กควายเขากลับมาแล้ว
เฮ้ย เออ
นัดที่แล้วมงประตูชัยด้วย
ครับ
นัดนี้ก็คิดว่าแม็กควายก็น่าจะคู่กับลาเฟลวาราน
ครับผม
ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางคาเซมิโร่กลับมาแล้วก็น่าจะเป็นคาเซมิโร่กับอัมราบัตได้ยืนคู่กัน
ครับผม ครับ
บรูโน่ก็เป็น playmaker
ครับผม
ข้างหน้า3คนก็เหมือนเดิมครับแอนโทนีฮอยลุนแรดฟอร์ด
โอเคโอ
คือเซตเดิมเพ้ราะว่ามันมีอยู่แค่เซตนี้แล้วอ่ะ
ตอนเนี้ยนะ ครับผม
อันนี้น่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดของแมนยูละ
ครับ
แต่ก็ไม่แน่ในตำแหน่งของคาเซมิโร่กับอัมราบัตก็ไม่แน่ว่าเทนฮากอาจจะเสี่ยงส่งอีริกเซนหรือแม็กโทมิเนลงมาสลับหรือเปล่า
อืม โอ้แมคโครครับ
ช่วงนี้แม็กโทเขากำลังมั่นใจอาจจะลงมายิงซิตี้ทดเจ็บก็ได้ประตูชัย
เออ เปลี่ยนกองหน้าเป็นกองหน้า
กองหน้าเขาเรียกว่ากองหน้ารุ่นใหม่ <laughs> ไม่นอกจากฮอยลุนกับมาซิยาลแล้วมีแม็กโทเป็นเขาเรียกว่ามิดฟิลด์ที่สอดขึ้นมาทำประตูได้ค่อนข้างดี
<chuckles> ครับ
นะครับสกอร์ ผมไม่ค่อยอยากทายเลยจะทายว่าแมนยูชนะก็กระไรอยู่
อืม อา
เพราะว่าเจอซิตี้หลังๆนี่ก็เรียกว่าผูกปีแพ้เลยเนาะ
ครับผม
แต่เล่นในบ้านแมนยูส่วนใหญ่ก็จะเอาชนะซิตี้ได้
อืม
อาจจะให้เสมอ 1-1 มาก่อน
อาครับผม
คิดว่าชนะน่าจะช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีอะนะครับ
<chuckles> ครับ
น่าจะยากหน่อยน่าจะเสมอกัน1-1 นะครับในนี่เป็นวิเคราะห์ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้เนาะนิวคาสเซิลกับแมนยูโอเคครับ
อือฮึ ครับ อาเข้าก่อนเกมครับ ครับ ครับ อะอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ
โอเคครับ EP นี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน
ครับ
EP หลังเกมพรีเมียร์ลีก
ใช่ ครับ
และอาทิตย์หน้าเราเจอกันแล้วลีกครับแมนยูนิวคาสเซิล
อา นั่นแหละ ครับผม
โอเคครับ
ครับ อาบ๊ายบายคร
บ๊ายบายคัรับ
บ